นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อปิปัสเสนะเสมะอาโน สารเลภิสารติกโต สายโยวะ วะละวา พุทโธ ยุนสะ มันเวสารถีติณโอกาสวันนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในโพชา สานิยสโลกว่าด้วยเรื่องคุณของความกล้าหาญเพื่อให้ท่านสาธุชนได้สดับรับฟังพระพุทธประวัติความเป็นมาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่เขายังคงบำเพ็ญบารมีในครั้งที่เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์หลังจากได้วิจารณาเป็นลำดับต่อไป ท่านสาธุชนทั้งหลายอันการฟังพระธรรมเทศนานั้นท่านว่าเป็นมงคลชีวิตประการหนึ่งซึ่งมีพระพุทธพจน์รับรองไว้ว่ากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังการฟัง ธรรมเทศนาตามกาลเป็นมงคลอันสูงสุดซึ่งพระพุทธพจน์บทนี้มีอยู่ในเรื่องมงคลชีวิต38ประการดังนั้น ผู้หวังความเจริญก้าวหน้าจึงควรที่จะหาโอกาสเวลาฟังธรรมเพื่อให้เกิดเป็นมงคลแก่ชีวิตสืบไป ท่านทั้งหลายในเรื่องการฟังธรรมนั้นพระพุทธเจ้าทรงวางหลักเกณฑ์ไว้เป็นสองประการคือ การฟังธรรมตามพุทธบัญญัติอย่างหนึ่งและการฟังธรรมตามพระพุทธโอวาทอย่างหนึ่ง ที่ว่าการฟังธรรมตามพุทธบัญญัตินั้นก็คือการฟังธรรมตามวันที่ได้มีการกำหนดไว้ได้ลงตัวไปด้วยให้ถือเอาวันพระขึ้นแรม8 ค่ำ15 ค่ำเดือนแรม14 ค่ำในเดือนขาดอันเป็นวันพระหรือวันธรรมสวนะ ก็คือวันฟังธรรมนั่นเอง ส่วนการฟังธรรมตามพระพุทธโอวาทนั้นมิได้มีกำหนด เจาะจงลงไว้ว่าจะเป็นวันเวลาเพียงแต่ท่านทรง วางหลักไว้ว่าเมื่อมี เรื่องอันสมควรแก่การฟังธรรมก็ให้ฟังเรื่องอันสมควรคืออะไร ท่านก็ยกด้วยอย่างไว้สองเรื่องใหญ่คือเมื่อจิตของ ตนถูกวิตกครอบงำและเมื่อมีผู้แสดงธรรมในข้อที่หนึ่ง เมื่อจิตของตนถูกวิตกครอบงำหมายความว่า ให้ทุกท่านสังเกตดูจิตใจของตนว่าผิดปกติจากที่เคยเป็นหมายเช่นเกิดความทุกข์ความกัดกุ้ม จะด้วยเหตุใดก็ตามหรือจะยากจะให้จิตใจ สดชื่นรื่นรมในบุญกุศลอย่างนี้ก็สมควรที่จะได้ฟังธรรมโดยไม่ต้องรอให้ถึงวันพระก็ได้อุปมาก็คล้ายกับการที่หมอออกใบนัดให้คนไข้กลับมาตรวจร่างกายหลังการรักษา แม้ถ้ายังไม่ถึงเวลานัดหมายแต่โรคกำเริบขึ้น ก็ต้องรีบไปหาหมอโดยไม่ต้องรอให้ถึงวันนัด ส่วนในข้อที่สองต่อมาคือเมื่อมีผู้แสดงธรรมผู้แสดงในที่นี้อาจจะไม่ใช่พระ อย่างอาตมาก็ได้ เช่นสถานที่ที่เขามีการเชิญผู้มีความรู้มาบรรยายให้ความรู้ทางธรรมเป็นต้น ถ้ามีโอกาสเวลาก็ควรจะสนใจไปฟังหรือแม้กระทั่งเวลาเราไปร่วมงานบุญกุศลของคนรู้จักไม่ว่าจะเป็นงานอะไรหากเขาจัดให้มีการแสดงพระธรรม เทศนาก็ควรที่จะได้ตั้งอกตั้งใจฟังอย่าไปนั่งคุยแข่งกับพระเทศจะเป็นเหตุให้มีบาปมีกรรมติดตัวเองเปล่าๆและชื่อว่าขัดธรรมมคารวตาคือความเคารพในพระธรรม อันการแสดงความเคารพนบน้อมพระธรรมนั้นพระพุทธเจ้าท่าน เป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องนี้อย่างชัดเจนหลังเส้นสมัยหนึ่งนั้นขณะที่ท่านพระอนุ รุทะแสดงธรรมโปรดญาติโยมในโรงธรรมบังเอิญพระพุทธเจ้าท่านเสด็จผ่านมาพอดีจึงประทับฟังเทศน์จนจบภายหลังพระเถระทักว่าพระพุทธเจ้าประทับฟังเทศน์ ของท่านก็ตกใจเพราะวันนี้ท่านเทศน์นานทำให้พระพุทธองค์ต้อง ทรมานพระวรกายจึงขอไปกราบทูลขอประทานอภัยแต่พระองค์กลับตรัสชมเชยใน ธรรมมีคาถาของพระเถระและตรัสให้ท่าน คลายความกังวลใจว่าดูก่อนอนุรุทธะ ตถาคตสนใจในการฟังธรรมแม้จะนานเท่าไหร่ก็ไม่รังเกียจ เพราะตถาคตมีความเคารพในพระธรรมนี่คือพระพุทธจริยวัตรอันงดงามที่องค์พระสินสีปฏิบัติเป็นแบบอย่างไว้ ท่านสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย สำหรับสรุปที่จะนำมาแสดง ในวันนี้มีเนื้อหาสาระอยู่ที่ความเพียรกล้าหาญในการทำความดีงามโดยพระองค์ทรง ปรารภ ถึงภิกษุรูปหนึ่งซึ่งขายความเพียรในการปฏิบัติสมณธรรมแต่เพราะทรงมีนามพระทัยเมตตาในภิกษุนั้นจึงตรัสให้กำลังใจในการปฏิบัติว่าดูก่อนภิกษุหนุ่มวันทิตในการก่อนมีความ เพียรที่หันกล้าแม้ว่าจะบาดเจ็บก็ไม่คลายจากความเพียร บักบันจากนั้นจึงทรงนำอดีตนิทานมาเล่าว่า อตีเตกาเลการครั้งหนึ่งนานมาแล้วครั้งนั้นพระเจ้าพรหมทัต ของรัฐสมบัติณกรุงพาราณสีพระองค์ทรงมีม้า ชั้นยอดอยู่ตัวหนึ่งซึ่งหมาตัวนี้เรียกกันว่าหมาอาสนายและ ถ้ากษัตริย์องค์ใดมีไว้เป็น สัตว์คู่บุญบารมีแล้วจะสามารถชนะข้าศึก ปัจจมีมิตรโทษทุกทิศในการต่อมา มีกษัตริย์ในประเทศใกล้ เคียงได้ร่วมกลุ่มกันยกทัพมาล้อมเมืองพาราณสีไว้ด้วยหมายจะ ชิงเอารัชสมบัติอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพรหมทัตให้ได้และทันทีที่ยกทัพมาล้อมเมืองไว้แล้วนั่นเองกษัตริย์พวกนั้นได้ส่งทูตเข้าไปยืนคำขัดว่าจะต่อสู้ปกป้องกันเมืองเอาไว้หรือจะยอม ราชสมบัติให้แต่โดยดี พระเจ้าพรหมทัตเมื่อเกิดเหตุการณ์ คับขันในบ้านเมืองเช่นนี้จึงเสด็จออกท้องพระลงว่า ราชการสงครามมีพระดำรัสตรัสปรึกษาเหล่าหมู่อามาตย์ว่าจะทำประการใดดี เสียงข้างมากในที่ประชุมทูลให้พระองค์ส่ง นาย อัศสาจัน คือพลฝึกม้าให้ออกต่อกรกับข้าศึกแต่ผู้เลียวก่อนพระองค์จึงรับสั่ง ให้นายอัศสาจันเข้าเฝ้ารับสั่งถามว่าเจ้าจะออกรบข้าศึกได้หรือเปล่านายอัศสาจันจึงกราบทูลว่าถ้าข้าพระองค์ได้ม้าอัศนายออกสู้รบด้วยแล้วใช่อย่าว่าข้าศึกแต่เพียงเท่านี้ต่อให้กษัตริย์ทั้งชมพูทวีปก็สามารถตีให้แตกไปได้ขอพระองค์โปรดอนุญาตให้ข้าพระพุทธเจ้านำม้าอัศนายของพระองค์ออกไปรบด้วยเถิด พระเจ้าค่ะพระราชาแห่ง ชนชาวพาราณสีทรงอนุญาตทันที นายอัศสาจารย์ผู้ชันฉลาดซึ่งถวายบังคมทูลลาไปจัดแจงอาวุธยุทธการเครื่องรบในทันที เมื่อจัดเสร็จแล้วจึงไปเชิญม้าอัศนายว่าพ่อม้าผู้มีใจอันหันกล้าวันนี้มีศัตรูมาประชิด ว่านเมืองด้วย หวังราชสมบัติขอเชิญท่านออกสู้ สมรภูมิ ต่อกรกับกษัตริย์ผู้มาลุกลานบ้านเมืองเราเถิด ฝ่ายม้าอาสนะนายมีความมั่นใจที่จะเอาชนะในการต่อสู้ครั้งนี้อยู่แล้วจึงแสดงทีท่าให้นายอัศสาจันขึ้นหลังแล้วร้องปักประกาศความมีชัยด้วยเสียงอันดังถึง3 ครั้งรบรวมกำลังวิ่งสู่สนามชัยด้วยความว่องไว รุน รุนจะลมพัดเข้าตีค่ายที่หนึ่งแตกกระจายแตกพ่ายส่วนนาย อัศจรรย์ก็ จับเอาพระราชาแห่งค่ายนั้นมาถวายพระเจ้าพรหมทัตแล้วออกตะลุยค่ายต่อไปและตีแตกกระจายแล้วค่ายแล้วค่ายเล่า ทั้งจับพระราชาเจ้าของค่ายนั้นๆได้เลื่อยมาเป็นลำดับจนกระทั่งเดอค่ายที่เจ็ดอันเป็นค่ายสุดท้าย เพราะเหตุ ที่ตอน เข้าไปตีค่ายที่หกนั้นม้าอัศนายถูกอาวุธของข้าศึกอย่างจังจนสาหัสเมื่อ วิ่งกลับมาถึงประตูพระนคร จึงทรุด ลงไป ใน อัศอาจารย์เห็นเช่นนั้นก็ตกใจรีบจัดการแก้ไขโดย แกะก่อให้ หย่อนเพื่อช่วยระบบลมหายใจเข้าออกได้สะดวกขึ้นแล้วเตรียม จะเป็นม้าตัวอื่นออกรบแทนม้าอัศนายเห็นเช่นนั้นก็คิดว่าถ้านายอัศจรรย์เป็นม้าตัวอื่นออกไปเขาจะต้องพ่ายแพ้และจะมีอันตรายถึงตายจำเราต้องแข็งใจออกสู้รบอีกครั้งเพื่อช่วยเขาไว้ให้ได้หลังนั้นจึงแข็งใจลุกขึ้นบอกนายอัศจรรย์ให้เต็มตัวออกรบพร้อมกันนายอัศจรรย์เก่าทักผมว่าแต่ท่านบาดเจ็บมากนักพักรักษาตัวก่อนดีกว่าเราจะเอาม้าตัวอื่นออกรบแทนท่านไปก่อน ท่านไม่ต้องวิตกทุกข์ร้อนหรอกข้าพเจ้ายังพอสู้ไหว พญาม้าได้ยินยืนยันอย่างแข็งขันข้าพเจ้าจะสู้จนโลหิตหยดสุดท้ายโปรดจัดการผูกเกาะให้ข้าพเจ้าเถิด นายอัศจรรย์เห็นพญาม้ามั่นอกมั่นใจเช่นนั้นก็ทำตามจัดแจงผูกเกาะให้แน่นหนาแล้วจับอาวุธขึ้นนั่งบนหลังกระตุ้นออกสู่ สมรภูมิทันทีพญาม้าผู้มีใจ แก้วกล้า แม้ตัวเองจะบาดเจ็บสาหัสสักเพียงไร ก็แข็งใจสู้เต็มที่บุกตีผ่าข้าศึกในค่ายที่เจ็ดจนแตกกระจาย และ จับได้พระราชาผู้เป็นจอมทัพนำไปถวายพระเจ้าพรหมทัตแต่พอไปถึงประตูพระนครก็ล้มลงณที่นั้นอีกเป็นวาระที่สองพระเจ้าพรหมทัตทรงพอพระทัยมากรับสั่งให้ทหารมาช่วยพยุงพญาม้าและนายอัศจารย์เข้าสู่พระนครตลาดพระราชทานความชอบ ให้เป็นกันใหญ่ ข้าพเจ้าไม่ขอรับรางวัลใดๆหรอก ข้าพเจ้าค่ะมาทูลด้วยเสียง แหวกความสั่น คือเต็มที่ขอพระองค์จงประทานแก่นางแก่นายอัศจรรย์ คนเดียวเถิด และข้าพเจ้าขอให้พระองค์พระราชทานอภัยแก่กษัตริย์ทั้งเจ็ดพระองค์โดยให้ถวายสัตย์สาบานว่าจะไม่มาลุกรานเมืองนี้อีกต่อไป และปล่อยให้กลับคืนสู่ประเทศของเขาตามเดิมเถิดส่วนพระองค์ของจงทรงตั้งอยู่ใน สถิพิธรรมปกครองบ้านเมืองต่อไป ม้าเก่าไร่เท่านั้นก็สิ้นใจ พระเจ้าพรหมทัตจึงโปรด ให้จัดงานศพของพญาม้าอย่างยิ่งใหญ่ และพระราชทานยศแก่นายอัศจรรย์พร้อมทั้งให้กษัตริย์ทั้งเจ็ด พระนครกระทำสัตย์สาบานต่อพระองค์เสด็จแล้วทรงส่งกลับเมืองตามเดิม ส่วนพระองค์ดำรงอยู่ใน สถิพิธรรมตลอดพระชนมายุในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา พระพุทธองค์ประชุม ขัดกล่าวว่าพระเจ้าพรหมทัตในการนั้นคือพระอานนท์ในการนี้นายอัศจรรย์ในการนั้นคือพระสารีบุตรในการนี้ส่วนม้าอัศนาย ผู้กล้าในการนั้นคือเราตถาคตในการนี้นี่แหละท่านสาธุชนทั้งหลาย ม้าถึงจะเป็นสัตว์เดรัจฉานยังรู้จักคำว่าสู้โจร เลือดหยดสุดท้ายเพื่อลั่นศัตรูที่มาลุกรานประเทศของตนส่วนเราเป็นมนุษย์เมื่อถูกศัตรูลุกรานเช่นนี้เขาว่างโกรธอย่างยิ่งที่จะสู้โจรโลหิตหยดสุดท้ายเหมือนกัน ให้ดูตัวอย่างบรรพบุรุษไทยแต่โบราณท่านสละชีพเพื่อชาติมาแล้วมากมายผิดกับในปัจจุบันที่มีคนจำนวนไม่น้อยที่หันไปเป็นสละชาติเพื่อชีพคือขอให้ตนรอดก่อนเป็นพอชาติบ้านเมืองจะเป็นอย่างไรเอาไว้ว่ากันทีหลังที่เป็นหลังนี้เพราะคนในบ้านเมืองนั้นตกอยู่ในพยากติคือจิตประกอบไปด้วยความหวาดและกัดกลัวความหวาดและ ความขาดเกิดแก่ผู้ใดเกิดขึ้นแก่คนในบ้านเมืองไหนคนผู้นั้นบ้านเมืองนั้นก็จะดำเนินไปสู่ความล่มจมหายนะของธรรมชื่อว่าอคติที่แปลง่ายๆว่าไปไม่ได้คือไปสู่ความเจริญก้าวหน้าไม่ได้ ดังนั้นจึงอยู่ที่ว่าคนทุกคนมีความกล้าหาญหรือไม่ คือแต่ละคนมีความกล้าในตัวเองที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องไหม ถ้าเราไม่กล้าหาญที่จะทำตัวเองให้ถูกต้องแล้วนั้นคนผู้นั้นก็อยู่ไม่ได้แม้บ้านเมืองก็ไม่อาจจะเจริญก้าวหน้าได้ เทศนาปริโยสาเนใน อวสานเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา อาตมาภาพก็ขอเชิญพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในโลกหล้าอันมีเดชานุภาพแห่ง พระพุทธชินราชเป็นต้นและกิจสานุภาพแห่ง บูรพากษัตริย์อันมีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นต้นพร้อมทั้งกุศลจริยสัมมาปฏิบัติแห่งธรรม มา สวรรณาม มายบุญกิริยาอานิสงส์ที่ได้จากการฟังธรรมที่สาธุชนทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เป็นไปแล้วในครั้งนี้จงเป็นผลกุศลราศีโปรดดลบันดาล สัพพพรให้สาธุชนจงประสบแต่ความสุขความรุ่งเรือง และขอให้พ่อออกแม่ออกพ่อขาวแม่ขาวที่ถือศีลห้าและศีลแปดที่มี จิตใจดีงามมาร่วมกันทำบุญสร้างบุญบารมีเอาไว้และเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง และครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นร้านกับข้าวอาหารน้ำปานะก็ดีที่ท่านได้ทำบุญถวายให้กับคณะสงฆ์ในครั้งนี้และไม่ว่าจะเป็นด้านการตกแต่งทำความสะอาดวัดลานวัดก็ดีทำความสะอาดล้างห้องน้ำห้องท่าก็ดี มีท่านพระอาจารย์เกจิองค์หนึ่งเคยบอกไว้ว่าการ อาบน้ำมนต์9 วัด 10 วัดก็ยังสู้กันทำบุญตกแต่งทำความสะอาด ล้างห้องน้ำ วัดไม่ได้เลยการทำความสะอาดให้กับวัดเปรียบเสมือนเรากวาดโรคไข้เจ็บออกไปจากร่างกายของเราและยังทำให้เราได้บุญและทำความดีไว้ให้กับวัดและค้ำจุนพระพุทธศาสนาของเรายั่งยืนสืบต่อไป และถ้าเราเกิดมาพบหน้า <coughs> เป็น มนุษย์ จะให้เราเป็นคนงามและมีผิวพรรณผ่องใส และมีเสน่ห์และยังเป็นผู้มีบุญมาเกิด และพ่อเขาแม่เขาที่รับศีลแปดจากพระอาจารย์ท่านมหาภิญโญประโยคสี่เป็นเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์บ่อน้ำร้อนสามัคคีธรรมและยังเป็นครูบาอาจารย์ของพวกผมที่เรียนภาษาบาลีกับท่านเมื่อพ่อเขาแม่เขารับศีลแปดไปแล้วเป็นโอกาสที่ดีและทำให้ท่านมีโอกาสได้นอนวัดและอยู่ใกล้ชิดครูบาอาจารย์และพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหูทิพย์ตาทิพย์และทำให้ท่านมีโอกาส สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้ กับบรรพบุรุษของท่านและที่ล่วงลับไปและญาติมิตรสหายและคนที่รู้จักที่ล่วงลับไป และเทวบุตรเทวดาที่ปกป้องรักษาท่านและเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาและสรรพสัตว์ทั้งหลายสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายและเจ้าผีและวิญญาณทั้งหลาย ที่ยังไม่ได้ไปเกิดและทุกวิญญาณและผีเปรตทั้งหลายและทำให้ท่าน พ่อเขาแม่เขาได้มีโอกาสได้แผ่เมตตาอย่างเต็มที่และสงบและตามใจที่เราปรารถนา บุญกุศลที่ท่านร่วมกันมาทั้งหลายในวันนี้และที่ผ่านมาขอให้บุญกุศลในครั้งนี้จงปกป้องรักษาพ่อเขาแม่ออกเขาและสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมกันทำบุญในวันนี้ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้จงปกป้องรักษาท่านและครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขภาพแข็งแรงขอให้ท่านและครอบครัวพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้าในชีวิตพบเจอแต่คนดีๆพบเจอแต่แสงสว่างเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอสะดวกสบายเดินทางไปไหนมาไหนอยู่ที่ไหนก็ขอแคล้วคลาดปลอดภัยทำกิจการงานสิ่งใด ก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ทำได้ก็ขอได้กำไร ทำสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความปรารถนาทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญ